สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพามาปลูกพืชผักสวนครัวนะคะเอาไว้เก็บกินเองนะคะยายปังก็จะพาปลูกในกระถางนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะพืชผักของเราก็แพงขึ้นเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นต้นหอมไม่ว่าจะเป็นผักชี นะคะเราควรปลูกกระถางเอาไว้เก็บกินนะคะมีพื้นที่เล็กๆเราก็สามารถปลูกไว้เก็บกินได้ค่ะที่ยายปันชอบปลูกในกระถางเนาะก็รักษาง่ายแล้วก็ บำรุงก็ง่ายด้วยค่ะ พืชผักของวันนี้นะคะยายปังก็จะพามาปลูกหัวหอมแบบวิธีง่ายๆเลยเราจะปลูกกินใบก็ได้นะคะหรือเราจะเอาไว้เก็บกินหัวก็ได้ค่ะส่วนหัวหอมเราก็มีวิธีการเลือกเหมือนกันนะคะถ้าเกิดหัวเขาเล็กใบเขาก็จะเล็กเนาะถ้าเกิดหัวใหญ่ใบเขาก็จะใหญ่ นะคะเราจะมาปลูกยังไงดูวิธีการปลูกพร้อมๆกันเลย นี่นะคะยายปังก็จะใช้ดินถุงค่ะที่เราหาซื้อได้ง่ายๆนะคะ ก็ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะยายปังใช้ดินก้ามปูนะคะ ที่เขาผสมมานะคะ เป็นใบก้ามปู แล้วก็จะมีขุยมะพร้าวด้วยนะคะ นะคะมีใบก้ามปูขุยมะพร้าวด้วย ต่อมายายปังก็จะใช้เปลือกไข่นะคะส่วนเปลือกไข่นะคะเราเอาตากแดดแล้วเราก็มาบด ให้ละเอียดนะ จะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะเปลือกไข่เนี่ยค่ะทำให้ดินของเราร่วนซุย ต่อมาก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะยายปันจะใช้มูลวัว ใส่แค่นี้ก็พอเนาะว่าเราปลูกอยู่ในกระถางใช้ปลูกกระถางเดียวเนี่ยค่ะเติมอีกหน่อย ส่วนปุ๋ยคอกนะคะก็จะมีไนโตรเจนสูงเนาะ นะคะที่ยายปันใช้เป็นผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชผักของเรานะคะเขียวงามยายปังก็จะผสมดินปลูกเลยนะคะ ยายปังก็จะใช้ในสวนเนาะ นะคะยายปังก็ เอาโรยลงไปเลยนะคะ สองช้อนโต๊ะ เราก็มาผสมดินปลูก นะคะ เห็นไหมคะดินจะร่วนซุยมากเลยค่ะเปลือกไข่ของเรานะคะ นะคะทำง่ายๆเนาะ สำหรับท่านผู้ชมนะคะมีพื้นที่น้อยๆนะคะเหมาะมากเลยนะคะปลูกพืชอยู่ในกระถาง เรา ออกไปซื้อ ต้นหอมสักต้นนึงเนี่ยค่ะไหนจะค่าน้ำมันรถไหนจะรถติดแค่ใช้ต้นหอม กับผักชีเนี่ยค่ะ เราควรปลูกเอาไว้เลยเนาะ สมดินเสร็จแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะยายปังก็จะใช้กาบมะพร้าวสับรองก้นกระถาง เรารดน้ำไปเนี่ยค่ะก็จะระบายน้ำได้ดีและเก็บความชุ่มชื้น ให้กับดินของเราด้วยนะคะ ก็เอาใส่พอประมาณ กาบมะพร้าวสับรองก้นกระถางเราก็เอาดินใส่เลยค่ะ
ถ้าดินของเราร่วนซุยรากพืชของเราก็หาอาหารได้ดี นะคะ หัวหอมของเราเนี่ยค่ะก็เจริญเติบโตได้เร็ว ดินไม่แน่นนะคะ
ที่เราซื้อมาปลูกเป็นหอมแดงนะคะยายปังก็จะใช้ นะคะตัดตรงปลายออกแบบนี้เลย ยายปังก็จะปลูกให้ดูกระถางเดียวนะคะวันนี้ เพราะยายปังปลูกเอาไว้หลายกระถางแล้วค่ะ เก็บกินไม่ทันเลยนะคะเราก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะคะหัวหอม
เหมาะมากเลยนะคะสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดมีพื้นที่น้อยๆนะคะปลูกในกระถางเอาไว้เก็บกินได้เลยนะคะ
นะคะตัดแค่นี้ก็พอ บางก็ใช้ใช้ ทิ่มไปเลยนะคะ อันไหนที่เขามีหลายหัวเราก็แยกออก ถ้าเกิดเราเอาใส่กระถางไว้นะคะถ้าเกิดเรากินใบไม่ทันนะคะเขาก็มีหัวให้เราเหมือนกันเนาะได้สามแถวพอดีเลยนะคะไม่ค่ะปลูกไม่ยากเลยแล้วเราก็ใช้น้ำรดปังก็จะใช้น้ำรดให้ชุ่มเลยเห็นไหมคะปลูกไม่ยากเลยนะคะปลูกหัวหอมเนี่ยค่ะ สองสามวันแค่นั้นแหละค่ะเขาก็งอกขึ้นแล้วค่ะแค่นี้เองส่วนต้นหอมที่ยายปันปลูกในกะละมังที่ทำคลิปผ่านมานะคะยายปังก็ใช้กะละมังปลูกเนาะนะคะเป็นกะละมังแบบนี้กะละมังก็ใบละยี่สิบบาทที่ตามท้องตลาดนะคะเห็นไหมคะใบหอมของยายปานใบใหญ่แล้วก็ใบเขียวใบยาวด้วยค่ะอันนี้เพิ่งปลูกได้สองสามอาทิตย์นะคะเนี่ยค่ะต้นเขาคือไม่ยากเลยอันนี้ยายปังก็ปลูกใส่ถุงเอาไว้สำหรับคนมีพื้นที่เล็กๆนะคะเราสามารถจะปลูกใส่ในถุงแบบนี้ก็ได้นะคะใส่ในแก้วก็ได้ค่ะท่านผู้ชมนะคะกินใบของเขาไม่ทันเขาก็มีหัวได้เหมือนกันนะคะปลูกในกระมังเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นผักชีนะคะช่วงนี้ผักแพงมากเลยท่านผู้ชมก็ลองไปปลูกผักในกระถางดูนะคะที่ยายปานปลูกไว้นะคะช่วงนี้นะคะอะไรก็แพงนะคะเราไปปลูกเอาไว้เก็บกินเองในบ้านของเรานะคะก็ลองไปปลูกดูนะคะหัวหอมเนี่ยค่ะปลูกง่ายๆถ้าชอบถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ